โดยอันดับแรกดิฉันจะขอแนะนำพี่น้องชาวเครือข่ายทั้งแปดโดยผู้ใหญ่เอกศักดิ์ทองคำอันนี้แข็งแรงของการจัดงานประเพณีสืบสานทำขวัญข้าวในวันนี้นะคะ ข้อที่สองเพื่อสืบสานประเพณีการทำไร่มีสมาชิก แปดสิบหก ราย ทั้งที่ว่ามันเป็นวิกฤตทางน้ำนั่นเนี้ยพี่น้องเครือข่ายไร่ คาดว่าจะได้ผลผลิตเพียงประมาณสิบตันที่จะต่อไปเนี่ยเราคาดว่าเครือข่ายแบบ คำว่าทำนาดีเนี่ยเรามองเป็นสองอย่าง
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาเคารพนับถือ หรือคนเฒ่าคนแก่ในตระกูล แปลง จากการทำนาเพื่อยังชีพในการทำนาการผลิตทำให้ภูมิปัญญานี้น้อยลดลง
แม่ให้นมลูกนมที่ได้จากเต้าน้ำนมแม่เป็นนมธรรมชาติ
ครับ ครับกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูง
มิ สาธุพุทธบูชาพุทธังรัตนานังรัตมังรัตนานังรัสสายานบารมี แห่งคุณพระศรีรัตแก้วมรกตหลวงพ่อพระพุทธโสธรหลวงพ่อส่งให้รับรู้รับทราบในการละครั้งนี้ได้เถิดสนุกา บุลา โล
ก็จุดประสงค์ในการจัดงานทำขวัญข้าวของตำบลหัวไผ่ในวันนี้นะครับ ก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้กำลังใจกับชาวนา
ก็ก็ขอกราบเรียนเชิญ
และก็ให้ทราบถึงความเป็นมาของประวัติของแม่โพสพ
แต่ท่านผู้ว่าการจังหวัดครับ ท่านท่านเดินทางมาทางซ้ายมือ
ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเทพมารดานะครับ เป็นเทพแห่งชีวิต ซึ่งจะอำนวยอวยชัยให้การประกอบสัมมาชีพของพวกเรานั้น
ครับ ก็ก็ ครับกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะครับท่านครับเชิญท่านนั่งโซฟา
เป็นไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็
ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมา
ชาวนามารวมกันตรงนี้
ครับตรงนี้เป็นประวัติข้าวไรซ์เบอร์รี่
ก็จะได้ร่วมประกอบพิธีกัน
ที่ที่
ครับ ก็เป็นวิถีของชาวบ้าน
เราลงทุนเราทำกันมา
นะครับแล้วก็
อันนี้เป็นข้อมูลจากของของเราทั้งหมด
เปิดโอกาสให้ ชาวต่างจังหวัดได้รู้ว่า จังหวัดสิงห์บุรีเรานั้นมีการทำข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มีคุณภาพรวมทั้งข้าวพันธุ์อื่นๆด้วยครับ
ทีนี้ก็เป็นคนสิงห์บุรีนะครับเป็นคนอินบุรีเป็น